สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง True Crime Story ของเรานะคะ เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันในวันนี้ เป็นเรื่องราวการหายตัวไปของเชอริล กริมเมอร์ เชอริล กริมเมอร์ เกิดเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม ปี 1996 เธออายุประมาณ 3 ขวบ เธอหายตัวไปในวันที่ 12 มกราคม ปี 1970 เชอริลถูกลักพาตัวไปจากชายหาดแฟรี่มีโดในรัฐนิวเซาท์เวลส์ การหายตัวไปของเชอริลไม่มีคำอธิบายใดๆมานานกว่า 45 ปี จนกระทั่งมีผู้ต้องสงสัยคนหนึ่ง ถูกตั้งข้อหาในเดือนมีนาคมปี 2017 และผู้ต้องสงสัยรายนี้เป็นผู้ป่วยที่มีอาการทางจิต ซึ่งในขณะนั้นเขาอายุได้ 15 ปี ครอบครัวกริมเมอร์อพยพมาจากชานเมืองบริสตอลของประเทศอังกฤษ และพวกเขาย้ายไปอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย ในฤดูใบไม้ผลิของปี 1968 เมื่อเชอริลอายุได้ 2 ขวบ ครอบครัวของเธอก็พากันไปเที่ยวพักผ่อนที่ชายหาดแฟรี่มีโด และพวกเขาเข้าพักที่โรงแรมที่มีชื่อว่าแฟรี่มีโดมีแกรนด์ที่ใกล้กับชายหาดที่เธอหายตัวไป แม่ของเธอคือแคโร ซึ่งในขณะนั้นเธออายุ 26 ปี และพ่อของเธอคือวิน อายุ 24 ปี และเธอมีพี่ชายอีก 3 คนคือริกกี้ อายุ 7 ปี สตีเฟน อายุ 5 ปี และพอลอายุ 4 ปี เชอริลเธอเป็นลูกสาวคนเดียวของครอบครัวกริมเมอร์ ในเช้าของวันที่ 12 เดือนมกราคม ปี 1970 ครอบครัวกริมเมอร์ได้พากันไปเที่ยวที่ชายหาดแฟรี่มีโด ยกเว้นแต่วินพ่อของเด็กๆ ซึ่งเขาต้องออกไปทำงาน ซึ่งวินเป็นทหารช่างอยู่ในกองทัพของออสเตรเลีย ในเวลาบ่ายโมงครึ่ง แคโรก็พาเด็กๆเตรียมตัวที่จะกลับบ้าน และก่อนที่เด็กๆจะกลับบ้าน พวกเขาก็ได้เข้าไปอาบน้ำที่ห้องอาบน้ำ ในขณะที่แคโรก็รีบเก็บข้าวของ และอีก 10 นาทีต่อมา ริกกี้กลับมาหาแคโร และบอกว่าเชอริลไม่ยอมออกมาจากห้องอาบน้ำ เธอจึงรีบตามริกกี้ไปที่ห้องอาบน้ำ แต่ก็พบว่าเชอริลได้หายตัวไปแล้ว แคโรตกใจมาก เธอต้องการที่จะโทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ที่นั่นไม่มีโทรศัพท์ แคโรจึงตัดสินใจไปที่บ้านของชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้น เพื่อที่จะขอใช้โทรศัพท์เพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ และในเวลานั้นมีพยานคนหนึ่งอ้างว่าเห็นชายคนหนึ่งอุ้มเชอริลขึ้นมาจากน้ำแล้ววิ่งหายไป โดยที่ห่อตัวเธอด้วยผ้าขนหนู และข้อกล่าวอ้างนี้ถูกมองว่าไม่น่าเป็นไปได้ และยังมีพยานอ้างอีกว่าพบเชอริลในรถสีขาว การหายตัวไปของเชอริลทำให้เกิดการค้นหาครั้งใหญ่เกิดขึ้น 1 วันหลังจากการสืบสวนได้เริ่มขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจของรัฐนิวเซาท์เวลส์ประกาศว่าพวกเขามีข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับเบาะแสของเชอริลคือ เธออาจจะเข้าไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักที่และเผลอหลับไป หรือเธออาจจะเดินลงไปในมหาสมุทรและถูกกระแสน้ำพัดพาไป หรือว่าเธออาจจะถูกลักพาตัวไป หลังจากการออกค้นหามาทั้งวัน ทุกข้อสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถูกยกเลิกไป และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เริ่มติดตามเบาะแสใหม่ เช่นที่มีพยานพบเห็นรถตู้โฟล์คสวาเกนสีน้ำเงินใกล้กับที่เกิดเหตุ ในวันที่ 3 ของการหายตัวไปของเชอริล เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับจดหมายเรียกร้องเงินเป็นจำนวน 10,000 ดอลลาร์ และต่อมาพวกเขาได้ลดจำนวนเงินจาก 10,000 ดอลลาร์ แต่ก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ แต่ผู้ที่ออกมาอ้างตัวว่าลักพาตัวเชอริลไป ก็ไม่เคยออกมาปรากฏตัวเลย แม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเชื่อว่าข้อความดังกล่าวมีความน่าเชื่อถือก็ตาม แต่หลังจากนั้นผู้ที่ออกมาอ้างตัวว่าเป็นคนที่ลักพาตัวเชอริลไป ก็ไม่เคยติดต่อกับเจ้าหน้าที่อีกเลย เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงสันนิษฐานว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องโกหก ในเวลาต่อมาคดีนี้โด่งดังไปทั่วประเทศออสเตรเลีย และหลังจากที่ไม่มีความคืบหน้าของคดี ครอบครัวกริมเมอร์จึงได้เดินทางกลับไปที่ประเทศอังกฤษ และอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นเวลา 10 ปี เพื่อที่พวกเขาจะหลบหนีความอื้อฉาวของข่าว แม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีผู้ต้องสงสัยหลักถึง 3 คน แต่ก็ไม่มีหลักฐานใดๆ ที่จะบ่งบอกว่าใครคือผู้ที่ลักพาตัวเชอริล ในปี 1971 ประมาณ 18 เดือนหลังจากการหายตัวไปของเชอริล มีวัยรุ่นท้องถิ่นคนหนึ่ง อายุ 17 ปี เขาได้สารภาพว่าเขาคือผู้ที่ลักพาตัวเชอริลไป และเขาก็ยังได้บรรยายถึงประตูเหล็ก เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของกรมปศุสัตว์ และลำห้วยเล็กๆ เขาได้พาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปที่หัวมุมของถนน และเขาก็อ้างว่าศพของเชอริลถูกฝังไว้ที่นั่น แต่ว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ระหว่างการพัฒนาเพื่อที่จะสร้างเป็นสิ่งที่อยู่อาศัย ดังนั้นเขาจึงเกิดความไม่แน่ใจ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตัดสินใจเข้าไปสอบถามกับเจ้าของทรัพย์สิน แต่มันก็เกิดข้อขัดแย้งกับการกล่าวอ้างของผู้ต้องสงสัย และระบุว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ที่กรมปศุสัตว์ในเวลาที่กล่าวอ้าง และไม่เคยมีประตูท่อใดๆทั้งสิ้น และในที่สุดความไม่สอดคล้องกันทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสรุปว่าคำสารภาพของเขาเป็นเท็จ รายงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในเวลานั้น เขียนโดยจ่าฟิลิปฟิลเล่ได้ระบุว่า โดยรวมถือว่าไม่มีหลักฐานสำคัญที่จะเชื่อมโยงเขากับเด็กที่หายไปได้โดยตรง จึงไม่สามารถดำเนินคดีเขาได้ แม้จะมีการอุทธรณ์หลายครั้ง และเงินรางวัล 50,000 ดอลลาร์ที่เสนอโดยรัฐบาลนิวเซาท์เวลส์ แต่ก็ไม่มีความคืบหน้าใดๆในการสืบสวน และต่อมาคดีนี้ก็ได้เงียบหายไป จนกระทั่งในปี 2000 ไมค์ กัลลาเชอร์ รัฐมนตรีกระทรวงตำรวจของรัฐนิวเซาท์เวลส์ ได้ออกมากล่าวว่า ผู้ที่ลักพาตัวเชอริลและตัวของเชอริลเองอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว ได้ออกมากล่าวว่าผู้ที่ลักพาตัวเชอริลไปและตัวของเชอริลเองอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังมีความหวังว่าจะมีใครสักคนที่รู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ และนำเรื่องราวทั้งหมดเข้ามาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังได้ตั้งข้อสันนิษฐานว่าเชอริลอาจจะยังมีชีวิตอยู่ เจ้าหน้าที่ตำรวจยังกล่าวอีกว่า ใครก็ตามที่มีเบาะแสเกี่ยวกับเชอริล หรือคิดว่าตัวเองอาจจะเป็นเชอริล ให้ออกมาแจ้งแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ลักษณะเด่นอย่างหนึ่งที่สามารถบ่งบอกว่าเป็นตัวของเชอริลคือ เธอมีติ่งเนื้อที่หน้าท้องที่ยื่นออกมาประมาณ1เซน แต่ด้วยวันเวลาที่ผ่านมานาน เธออาจจะได้รับการผ่าตัดไปแล้วก็ได้ ในปี 2008 มีผู้หญิงคนหนึ่งออกมาบอกว่าเธออาจจะเป็นเชอริล แต่หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้นำ DNA ของเธอมาเปรียบเทียบกับ DNA ของเชอริล ผลปรากฏว่า DNA ของทั้งคู่ไม่ตรงกัน และในเดือนพฤษภาคมปี 2011 เจ้าหน้าที่ชันสูตรศพได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าเชอริลได้เสียชีวิตไปแล้ว หลังจากการหายตัวไปของเธอได้ไม่นาน เนื่องจากไม่ทราบสาเหตุ และแนะนำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดการสอบสวนขึ้นอีกครั้ง แคโรล กริมเมอร์ กล่าวว่าเธอเชื่อว่าลูกสาวของเธอยังมีชีวิตอยู่ ในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกมาประกาศตั้งเงินรางวัลจำนวน 100,000 ดอลลาร์สำหรับผู้ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการหายตัวไปของเชอริล และนักสืบเอกชนก็ได้รวมตัวกันขึ้นอีกครั้ง ไม่นานหลังจากการสืบสวนได้เปิดขึ้นอีกครั้ง ทั้งแคโรลและวินกริมเมอร์ก็ได้เสียชีวิตลง โดยที่พวกเขายังไม่ทันได้รับรู้ว่าลูกสาวของพวกเขาอยู่ที่ไหน และเกิดอะไรขึ้นกับเชอริล ในปี 2016 ได้มีการตรวจสอบหลักฐานทั้งหมด รวมถึงคำให้การของพยาน ถูกประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์เป็นครั้งแรก การทบทวนได้เปิดโปงเบาะแสมากมาย และนำมาสู่ข้อมูลที่เบาบางเหลือเกิน ซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่ได้ถูกติดตามอย่างละเอียดเพียงพอในการสืบสวนเดิม โดยเฉพาะคำสารภาพในปี 1971 เจ้าหน้าที่ตำรวจได้กลับไปยังสถานที่ที่ซึ่งวัยรุ่นอายุ 17 ปี ได้อ้างว่าพาเชอริลไปไว้ที่นั่น และเจ้าหน้าที่ตำรวจยังได้เข้าสอบสวนลูกชายของเจ้าของบ้าน ซึ่งได้มีข้อขัดแย้งกับพ่อของเขา โดยกล่าวว่ามีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่ที่นั่นณเวลานั้น และวันเวลาดังกล่าว ในช่วงปลายปี 2016 เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกมาประกาศว่ามีพยาน 3 คน ซึ่งจำได้ว่ามีวัยรุ่นชายคนหนึ่ง เดินวนอยู่บริเวณห้องอาบน้ำ และกล่าวว่าพวกเขามีหลักฐานที่น่าเชื่อถือเกี่ยวกับชายคนนั้น เดือนมกราคมปี 2017 เจ้าหน้าที่ตำรวจมุ่งความสนใจไปที่สถานที่ควบคุมความประพฤติของเด็กชาย ที่เชื่อว่าผู้ต้องสงสัยเคยเรียนอยู่ที่นั่น ในช่วงปี 1970 พวกเขาบอกว่าพวกเขาได้รับข้อมูลโดยใครบางคนที่อ้างว่าตัวเองเคยเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนนั้น และเขาก็สามารถช่วยเหลือในการสอบสวนได้ วันที่ 23 มีนาคม ปี 2007 มีการประกาศว่าชายคนหนึ่งถูกจับกุมในย่านชานเมืองของแฟรงตัน ของรัฐเมลเบิร์นในเวลา 13 นาฬิกา และเขากำลังถูกส่งตัวข้ามแดนไปยังรัฐวิกตอเรีย เขาถูกตั้งข้อหาลักพาตัวและทำให้เธอเสียชีวิต เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกมากล่าวว่าเป็นไปได้ยากที่จะพบศพของเชอริล เพราะเวลาผ่านไป 47 ปีแล้ว นับตั้งแต่การลักพาตัว และพื้นที่ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นชนบท ได้มีการพัฒนาขึ้นมาก ในเดือนเมษายน ปี 2017 ตำรวจของรัฐนิวเซาท์เวลส์ได้ประกาศว่าพวกเขากำลังพยายามแกะรอยครอบครัวหนึ่ง ที่ให้ปากคำในฐานะพยาน ในวันที่เกิดการลักพาตัวเชอริล หลังจากการหายตัวไปของเชอริลไม่นาน ครอบครัวของเธอก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ปาปัวนิวกินี และต่อมาก็ได้ย้ายกลับไปอยู่บ้านเกิดที่นอตติงแฮมเชียร์ในประเทศอังกฤษ ต่อมาองค์กรตำรวจสากลได้เข้ามาช่วยเหลือในการแกะรอย ในเดือนพฤษภาคมของปี 2017 ได้มีการเปิดเผยว่าผู้ต้องสงสัยที่ถูกจับกุมได้ในเดือนมีนาคม คือคนเดียวกับที่สารภาพว่าลักพาตัวและทำให้เธอเสียชีวิตในปี 1971 แต่คำสารภาพถูกปฏิเสธเนื่องจากความไม่สอดคล้องกัน ผู้ต้องหาเป็นชายอายุ 63 ปี ซึ่งเขาเกิดในประเทศอังกฤษ และย้ายมาอยู่ในประเทศออสเตรเลียตั้งแต่ช่วงปี 1960 แต่เขาไม่ได้รับการเปิดเผยชื่อ เนื่องจากเขาอายุประมาณ 15 ปีในขณะที่เขาก่อคดี ในคำให้การของเขาในปี 1971 เขาได้กล่าวว่าในปี 1970 เขาได้ไปพบหมอ และเขาได้บอกกับหมอว่าเขามีอาการผิดปกติทางจิต และเขายังเล่าต่ออีกว่า หลังจากที่ลักพาตัวเชอริลไป เขาได้พาตัวเธอไปซ่อนอยู่ในท่อระบายน้ำ เป็นเวลาประมาณ 35 นาที และหลังจากนั้นเขาก็พาเธอเดินเป็นระยะทาง 3 กิโลเมตร เพื่อไปยังชานเมืองของบาโกนี และคำสารภาพของเขายังรวมถึงข้อมูลที่อัยการอ้างว่า ชายผู้นี้ไม่สามารถรู้ได้ หากไม่ได้อยู่ที่ชายหาดเมื่อเกิดการลักพาตัวเชอริล ซึ่งรวมถึงคำอธิบายของเขาที่เกี่ยวกับชุดว่ายน้ำสีน้ำเงินที่เชอริลสวมใส่อยู่ และผ้าขนหนูสีขาวที่เธอถืออยู่ด้วย ตลอดจนการกล่าวถึงข้อเท็จจริงที่ว่ามีคนอุ้มเชอริลขึ้นมา เพื่อที่จะให้เธอดื่มน้ำจากน้ำพุ ซึ่งมันก็ตรงกับคำให้การของริกกี้พี่ชายของเธอ ต่อมาฝ่ายจำเลยได้โต้แย้งว่าจำเลยมีอาการป่วยทางจิต ในขณะที่สารภาพ ในวันที่ 7 กันยายน ปี 2018 จำเลยได้ปรากฏตัวผ่านวิดีโอลิงก์ที่ศาลฎีกาแห่งรัฐนิวเซาท์เวลส์ และเขาก็พูดเพียงเพื่อยืนยันชื่อของเขา และยื่นคำให้การที่ไม่มีความผิด ในการพิจารณาคดีของเขามีกำหนดจะเกิดขึ้นในศาลเดียวกัน ในเดือนพฤษภาคมของปี 2019 แต่ผู้พิพากษาประกาศว่าหลักฐานชิ้นสำคัญไม่สามารถยอมรับได้ จึงนำไปสู่การฟ้องร้องดำเนินคดีกับผู้ต้องสงสัยในเดือนกุมภาพันธ์ของปี 2019 ถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีนี้ เราจะรีบนำมาอัปเดตนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ